สวัสดีค่ะ ออน้องอ้อค่ะ ขอต้อนรับ เอฟ ซี สู่รายการพาไปดู พาไปมูกับพี่น้องสองอค่ะ ตอนนี้อ้ออยู่ที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมนะคะ วันนี้อ้อขอรับอาสาพา เอฟ ซี ไปเที่ยวชมประเทศเบลเยียมค่ะ เมืองนี้ที่อ้อจะพาไปเนี่ยเป็นเมืองเล็กๆ ชื่อว่าหุยนะคะ จะเขียนว่า เอช ยู วาย ค่ะ อยู่จากบ้านน้องอ้อไปประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ เป็นเมืองเล็กๆ อยู่ริมแม่น้ำนะคะ น้องอ้อจะพาไปเที่ยวชมบ้านเมือง ศาสนสถาน พิพิธภัณฑ์นะคะ ก็เดี๋ยวตามน้องอ้อไปเลยค่ะ แล้วเราจะขับรถไปค่ะ ไปกันเลยค่ะ ประเทศเบลเยียม ชื่อทางการคือราชอาณาจักรเบลเยียม ตั้งอยู่ที่ตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปยุโรป เมืองหลวงมีชื่อว่ากรุงบรัสเซลส์ ซึ่งเป็นที่ตั้งของสหภาพยุโรปและองค์การนาโต ภาษาราชการมีสามภาษา คือภาษาดัตช์ ภาษาฝรั่งเศส และภาษาเยอรมัน เบลเยียมมีระบอบการปกครองแบบราชาธิปไตย ภายใต้รัฐธรรมนูญด้วยระบบรัฐสภา โดยแบ่งออกเป็น สาม เขตการปกครอง ได้แก่ หนึ่ง แคว้นเฟลนเดอร์ ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศ ประชากรส่วนใหญ่พูดภาษาดัตช์ สอง แคว้นวัลโลเนีย อยู่ทางทิศใต้ของประเทศ ประชากรส่วนใหญ่พูดภาษาฝรั่งเศส และมีบางส่วนพูดภาษาเยอรมัน สาม แคว้นนครหลวงบรัสเซลส์ การเที่ยวชมเมืองหุยนะคะ เราสามารถล่องเรือที่แม่น้ำเมิร์สเยี่ยมชมเมืองได้ค่ะ แต่วันนี้อ้อเลือกที่จะเดินเที่ยวค่ะ วันที่อ้อมาเที่ยวเมืองหุย เป็นปลายฤดูร้อนรอยต่อฤดูใบไม้ร่วง โชคดีวันนี้มีแดดจึงทำให้มีคนออกมาเที่ยวเยี่ยมชมเมืองกันเยอะ มีทางเดินให้เดินเที่ยวและขี่จักรยานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นริมแม่น้ำ ถ้าใครขี่จักรยานหรือว่าเดินแล้วเมื่อย ก็จะมีม้านั่งให้พักเป็นจุดๆ โดยทั่วไปแล้ว ชาวยุโรปที่อยู่เมืองหนาว มักจะชอบแสงแดดเป็นพิเศษ ถ้าวันไหนอากาศดีก็จะออกมาใช้ชีวิตนอกบ้าน ไปเดินเล่น ขี่จักรยานเล่น แล้วก็ไปนั่งดื่มนั่งสังสรรค์นอกบ้าน เด็กๆก็จะมาซื้อไอศกรีม ผู้ใหญ่ก็จะมานั่งดื่มกาแฟกัน จะเป็นภาพที่เราเห็นได้ทั่วไปในวันที่อากาศดีๆแบบวันนี้ค่ะ โบสถ์ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นโบสถ์สำคัญของเมืองหุย ชื่อว่าโบสถ์โนเทอร์ดามและเซนต์โดมิเตียน เป็นโบสถ์โรมันคาทอลิก ศิลปะการก่อสร้างเรียกว่าโกธิก เริ่มก่อสร้างในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด ใช้เวลาก่อสร้างถึง สองร้อย ปี โบสถ์นี้เปิดทุกวันนะคะ เราสามารถเข้าไปชมข้างในได้ค่ะ ในโบสถ์จะมีเก้าอี้เรียงรายสำหรับการทำพิธีทางศาสนา ถัดจากนั้นจะเป็นเวทีสำหรับบาทหลวง และด้านหลังจะเป็นที่นั่งสำหรับเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำพิธีทางศาสนา สิ่งสวยงามที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนในโบสถ์แห่งนี้คือ ช่องแสงที่ประดับด้วยกระจกสี บางช่องแสดงถึงเรื่องราวทางศาสนาคริสต์ บางช่องเป็นการแสดงศิลปะเพื่อความสวยงาม กระจกสีนี้ได้รับการบูรณะอยู่เสมอ จึงทำให้สีสันงดงาม นอกจากกระจกสีบนช่องแสงแล้ว ยังมีรูปปั้นต่างๆ และข้าวของเครื่องใช้ที่เกี่ยวข้องกับทางศาสนาให้ชมอีกด้วย เราสามารถขับรถขึ้นไปชมป้อมปราการได้นะคะ แต่วันนี้อ้อเลือกที่จะนั่งกระเช้าขึ้นไปค่ะ เพื่อจะได้เก็บวิวมุมสูงมาฝากท่านผู้ชมค่ะ หุย เป็นเมืองหนึ่งอยู่ในจังหวัดลีช อยู่ในแคว้นวัลโลเนีย ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเมิร์ส แม่น้ำเมิร์สมีความยาว เก้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ไหลผ่านสามประเทศ มีจุดเริ่มต้นที่ประเทศฝรั่งเศส ไหลผ่านประเทศเบลเยียม และไหลลงสู่ทะเลเหนือที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ ป้อมปราการเมืองหุย สร้างขึ้นในศตวรรษที่เก้า ในศตวรรษที่สิบเจ็ด ได้มีการปรับปรุงเพื่อให้เป็นที่พักของนักบวชและแม่ชี จากนั้นได้มีการใช้เพื่อประโยชน์ในการป้องกันประเทศ เพราะชัยภูมิอยู่ในที่สูง ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศเบลเยียมตกอยู่ภายใต้การปกครองของประเทศเยอรมนี ทางกองทัพเยอรมันจึงใช้ป้อมปราการแห่งนี้เป็นคุก เพื่อที่จะขังนักโทษทางการเมืองที่มีความคิดต่อต้านกองทัพเยอรมัน ปัจจุบันนี้ ป้อมปราการแห่งนี้ได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อจัดนิทรรศการแสดงประวัติของเมือง การที่เราได้ดูนิทรรศการทางประวัติศาสตร์ เพื่อช่วยให้เราตระหนักว่าประวัติศาสตร์มันได้เกิดขึ้นแล้ว เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เราเพียงแค่เรียนรู้จากความผิดพลาด หรือสิ่งที่ดีในอดีต และเอามาปรับใช้กับปัจจุบันเพื่ออนาคตที่ดี ธงที่เห็นนี้คือธงสัญลักษณ์ของสหภาพยุโรป ดาวสีทอง สิบสอง ดวงล้อมกันเป็นวงกลมบนพื้นสีน้ำเงิน หมายถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของสหภาพยุโรป จำนวน สิบสอง ของดาวสื่อถึงความครบถ้วนและความสมบูรณ์ตามแบบวัฒนธรรมยุโรป ปัจจุบันนี้สหภาพยุโรปมีประเทศสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ประเทศ วัตถุประสงค์ในการก่อตั้งสหภาพยุโรปเพื่อความร่วมมือด้านต่างๆ เช่น การเมือง เศรษฐกิจ การเงิน การคลัง การศึกษา การเกษตร การประมง และการวิจัยต่างๆ
Vous savez me dire si c'est une centrale nucléaire? Oui, c'est bien trois, trois centrales. C'est nucléaire ou c'est électrique? C'est nucléaire. Ah, c'est nucléaire.